เขียนตัวเลขต่อไปนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ รับรองว่าคุณจะไม่มีวันเงินขาดมืออีกต่อไปอย่างแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปสำหรับคุณล่ะ หลับตาสักครู่แล้วจินตนาการ คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าโดยไม่ต้องเช็คยอดเงินในบัญชีธนาคารของคุณ บิลทุกใบได้รับการชำระแล้ว หนี้สินไม่มี ชีวิตดีที่สุด คือเงินไหลมาอย่างไม่คาดคิด ราวกับว่ามีกระแสแห่งความมั่งคั่งที่มองไม่เห็น ถูกเปิดใช้งานในชีวิตของคุณ ตอนนี้ลองคิดดู ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร บางทีคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่ในฝันของคุณ ไปเยี่ยมชมวัดศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆ หรืออาจจะลงทุนในสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอด หรือเพียงแค่สัมผัสถึงความสงบของจิตใจ เมื่อรู้ว่าความมั่งคั่งหลั่งไหลมาให้คุณอย่างเป็นธรรมชาติแล้ว มีแต่คนรวยหรือคนโชคดีเท่านั้นที่ใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วถ้าความร่ำรวยไม่เกี่ยวกับโชคเลยล่ะครับ มากไปกว่านั้นยังมีความลับโบราณที่ถูกถ่ายทอดโดยปรมาจารย์จากซึ่งซึ่งสามารถปลดล็อกกระแสเงินในชีวิตได้เพียงไม่กี่นาที แต่พวกเขาได้รับปัญหา อุปสรรคทางการเงินที่ไร้ร่องรอย และที่ดีที่สุดคือ ไม่มีอะไรซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย มันเป็นเพียงการปรับแต่งพลังงานเล็กน้อย ที่สามารถขจัดได้ทันที ใช่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ไม่น่าเชื่อ และทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับตัวเลขสามตัวที่เฉพาะเจาะจง เมื่อใช้ถูกต้องจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังการเงินของคุณ และเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน แต่ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลขเหล่านั้น เราต้องแจ้งให้คุณทราบถึงคำเตือนที่สำคัญมาก ตัวเลขทั้งสามตัวที่เรากำลังจะบอกของมัน แข็งแรงมาก หากใช้ผิดวิธีอาจทำให้กระแสของคุณถูกปิดกั้นได้ วิดีโอนี้มีความท้าทายสำหรับคุณ หากคุณต้องการใช้พลังแห่งความมั่งคั่ง และปล่อยวางจากความยากลำบากทางการเงิน ให้คุณพิมพ์ลงในความคิดเห็นตอนนี้ว่าฉันติดแม่เหล็กดึงดูดความร่ำรวย อาจเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันทรงพลังกว่าที่คุณคิด เมื่อคุณพิมพ์ข้อความนี้ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาล และไปยังจิตใต้สำนึกของคุณเองว่า คุณพร้อมที่จะรับเงินและโอกาส นอกจากนี้เมื่อคุณแสดงความคิดเห็น คุณกำลังเปิดใช้งานหนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุดของทางการเงิน นั่นคือเจตนา คนส่วนใหญ่มักเสริมสร้างความนี้นำโดยไม่รู้ตัว พูดซ้ำๆกับตัวเองว่าเงินหายาก สิ้นเดือนทีไรไม่มีเงินเหลือเลย ฉันจนแต่มีความสุข ความเชื่อเชิงลบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปิดกั้นกระแสเงินในชีวิตของคุณ หลายคนไม่เข้าใจคือ ความคิดและคำพูดเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงของคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเงินของคุณ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ เปลี่ยนแปลงแนวคิดและวิธีที่คุณพูดเกี่ยวกับเงิน ดังนั้นพิมพ์ลงในความคิดเห็นตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความร่ำรวย นี่เป็นก้าวแรกในการปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย การเปิดเผยตัวเลขสามตัว ชีวิตทางการเงินของคุณ ความจริงเบื้องหลังความมั่งคั่ง สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณก่อนนั้น ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลขสามตัว แห่งความมั่งคั่ง เราต้องถามคุณสักข้อหนึ่งก่อนว่า คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนสามารถดึงดูดเงินมาได้ง่าย ในขณะที่บางคนต้องดิ้นรนอย่างหนัก เพียงเพื่อพอจ่ายบิล มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม แต่สิ่งที่เราจะบอกคุณในตอนนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเงินไปตลอดกาล เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโชคเลย และมันก็ไม่เกี่ยวกับสิทธิพิเศษ หรือการทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพัก ความแตกต่างที่แท้จริงอยู่ที่พลังงานที่แต่ละคนส่งออกไป เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณที่มีต่อความมั่งคั่ง วิธีที่คุณจัดกระเป๋าสตางค์ของคุณ และแม้แต่ความคิดที่คุณมีเกี่ยวกับเงิน ล้วนแต่เป็นตัวกำหนดว่าความมั่งคั่งจะไหลเข้าหาคุณ หรือจะรั่วไหลออกจากมือของคุณ และนี่คือรายละเอียดที่สำคัญที่สุด หลายคนคิดว่าแค่คิดบวกก็เพียงพอที่จะดึงดูดเงิน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น หากพลังงานของคุณไม่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เงินก็ไม่สามารถอยู่กับคุณได้นาน และนี่คือเหตุผลที่ตัวเลขสามตัวนี้ทรงพลังมาก พวกมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสูงสุด แต่เป็นรหัสพลังที่สามารถปรับโปรแกรมจิตใจของคุณ ให้เชื่อมโยงกับความมั่งคั่ง และปลดล็อกกระแสเงินของคุณอย่างเป็นธรรม แต่ระวังให้ดี แค่รู้ตัวเลขยังไม่พอ คุณต้องรู้วิธีใช้ให้ถูกต้องเพื่อเปิดใช้งานพลังของมัน ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะเปิดเผยตัวเลขเหล่านี้ให้คุณทราบ พร้อมความหมายที่ลึกซึ้งของแต่ละตัว และวิธีใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณอย่างไร เพื่อกระตุ้นเงินที่ทรงอานุภาพนี้ และอย่าลืมตัวเลขที่สามคือกุญแจสำคัญที่สุดในการปลดล็อกความมั่งคั่ง ดังนั้นอยู่กับเราต่อไป เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผย อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่ง และวิธีใช้มัน ตั้งแต่สมัยโบราณตัวเลขถูกใช้เป็นรหัสเพื่อดึงดูดโชคลาภ การปกครอง และความมั่งคั่ง ในพุทธศาสนา ฮวงจุ้ย และประเพณีทางจิตวิญญาณต่างๆของโลกตะวันออก ศาสตร์แห่งตัวเลขมีบทบาทสำคัญในการตราพลังงานของชีวิตให้สมดุล ตัวเลขแต่ละตัวมีพลังงานเฉพาะตัว และเมื่อผสมผสานกันอย่างถูกต้อง จะสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลัง ดึงดูดเงิน เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และขจัดอุปสรรคที่มองไม่เห็น ขัดขวางความมั่งคั่ง ปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณของประเทศไทย ได้ศึกษาการเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งมาหลายศตวรรษ และพบว่าลำดับตัวเลขบางประการ มีพลังพิเศษที่สามารถทำให้จิตใจและความเป็นจริงของเราให้ตรงกับคลื่นพลังของเงิน และตอนนี้ถึงเวลาที่จะเปิดเผยตัวเลขเหล่านั้นให้คุณทราบ และบอกวิธีใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณ ตัวแรกแห่งความมั่งคั่ง หนึ่งหกแปด ตัวเลขแรกที่คุณจดไว้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์คือ หนึ่งหกแปด ในวัฒนธรรมตะวันออก หนึ่งหกแปด ถือเป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดความมั่งคั่งที่ต่อเนื่อง แต่ทำไมมันถึงพิเศษขนาดนั้น มาดูความหมายของแต่ละตัว หนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นผู้นำและความคิดริเริ่ม เป็นตัวเลขของการสร้างสรรค์ กับปรับปรุงนิสัยแห่งความมั่งคั่ง หกหมายถึงความมั่นคงทางการเงิน ความสมดุลและความปลอดภัย ในศาสตร์ฮวงจุ้ย เลขนี้เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความสำเร็จในธุรกิจ แต่แปดคือตัวเลขสูงสุดของความมั่งคั่ง รูปแบบของมันคล้ายสัญลักษณ์ infinity แสดงถึงกระแสเงินที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเมื่อหนึ่ง หก และแปดรวมกัน พวกมันจะสร้างรหัสพลังงานที่ดึงดูดกระแสเงินอย่างต่อเนื่อง และเปิดประตูให้กับโอกาส ลดอุปสรรคทางการเงิน ตัวเลขที่สองแห่งความมั่งคั่ง สองห้าแปด ตัวเลขที่สองที่คุณจดไว้ให้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์คือ สองห้าแปด สองห้าแปด เป็นรหัสที่เชื่อมโยงกับคำทำนายในศาสตร์แห่งตัวเลขของจีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับโอกาส ความก้าวหน้า และการปลดล็อกด้านการเงินของคุณ มาดูความหมายของแต่ละตัว สอง หมายถึงการเข้าพูด โอกาส และการรวมตัวจากสองสิ่งที่แตกต่างกัน เป็นตัวเลขของการเพิ่มพูนสัมพันธภาพ ห้า หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การผจญภัย และการใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ เป็นตัวเลขของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แปด หมายถึงความมั่งคั่งเช่นเดียวกับเลข หนึ่งหกแปด ให้ร่องรอยของการใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ และไม่มีความต้องการใดๆ และเมื่อ สอง ห้า และ แปด รวมกัน พวกมันจะสร้างรหัสพลังที่ดึงดูดโอกาส การก้าวหน้า และการเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่ทรงพลัง ตัวเลขที่สามแห่งความมั่งคั่ง เจ็ดสองศูนย์ ตัวเลขที่สามที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตทางการเงินแบบใหม่ คือ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นรหัสพลังที่มีพลังมากกว่านั้น มันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ มาดูความหมายของแต่ละตัวกัน เจ็ดหมายถึงโชคดี การอบอุ้มความจริง และการค้นหาทางออกที่สร้างสรรค์ เป็นตัวเลขของทุกอย่างที่คุณต้องการให้ได้มาในชีวิต สองหมายถึง การใช้ชีวิตอย่างสม่ำเสมอ และมีความร่มเย็นเป็นสุข เป็นตัวเลขของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ ศูนย์หมายถึงการสุ่มเสี่ยงในชีวิต สามารถเพิ่มพูนเท่ากับ สิบ เท่า หรือมีค่ามากกว่า ศูนย์ บาท และเมื่อ เจ็ดสองศูนย์ รวมกัน พวกมันจะสร้างรหัสพลังที่นำพาทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต ขจัดความกลัว เปิดประตูสู่อิสรภาพทางการเงิน โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากกว่าที่คุณเคยเป็น วิธีใส่ตัวเลขเพื่อกระตุ้นพลัง ก่อนที่คุณจะนำตัวเลขทั้งสามตัวไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ ให้ทำจิตใจให้สงบ และมีความเชื่อมั่นในพลังของตัวเลขเหล่านี้ คุณไม่สามารถทำให้พลังงานของเงินปรากฏ ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตำรา จดตัวเลขทั้งสามตัวลงในกระดาษ ซึ่งอาจเป็นกระดาษมงคลหรือสีทองก็ได้ เพื่อให้เปิดรับความมั่งคั่งที่ทรงพลังมากขึ้น จากนั้นให้คุณนำกระดาษพับเล็กๆที่คุณจดไว้ ใส่ไว้ในช่องที่เก็บเงินของคุณ หรือในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เพราะคุณจะต้องพกตัวเลขเหล่านี้ไว้ติดตัวทุกวัน แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้เงินเลยก็ตาม ถ้าคุณมีกระเป๋าสตางค์ที่พูดคุยกันใน สิบสอง ปีที่ประนิประนีหน่อยก็ดี เพื่อปลุกพลังแห่งความมั่งคั่ง เพราะว่าทุกอย่างในกระเป๋าสตางค์ต้องถือเป็นของมีค่า หมายความว่า โอกาสใหม่ๆจะปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเงินจะไม่มีวันหมด วิธีเปิดใช้พลังของ หนึ่งหกแปด ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าตัวเลขนี้มีความหมายอย่างไร แต่คุณต้องเปิดใช้งานอย่างถูกต้อง หนึ่ง นำกระดาษสีขาวขนาดเล็กมา สอง ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำ เขียนตัวเลข หนึ่งหกแปด สาม พับกระดาษอย่างระมัดระวัง แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ ในช่องใส่เงินสดหรือบัตรธนาคาร แค่ทำอย่างระวัง จะช่วยปรับพลังงานของคุณให้ตรงกับคลื่นของความมั่งคั่ง และช่วยเปิดประตูสู่ทางการเงินใหม่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตัวเลขต่อมาที่คุณต้องมีในกระเป๋าสตางค์ของคุณคือ ห้ สองศูนย์ รหัสพลังงาน พลังงานนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักธุรกิจและนักลงทุนในประเทศจีน ที่รู้จักกันว่า เป็นตัวแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง อย่างรวดเร็วมีความหมายลึกซึ้ง หมายถึงการเคลื่อนไหวและได้ทุกเมื่อ สอง หมายถึงความสมดุลและความกลมกลืน ซึ่งช่วยให้ความมั่งคั่งคงอยู่ในชีวิตของคุณอย่างมั่นคง ช่วยขยายพลังของตัวเลขก่อน ทำให้ความสามารถในการดึงดูดและสร้างความมั่งคั่งของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อคุณมี ห้าสองศูนย์ ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมที่จะรับเงินในทุกรูปแบบ วิธีเปิดใช้งานพลังของ ห้าสองศูนย์ บนกระดาษแผ่นเดียวกับที่คุณเขียน หนึ่งหกแปด ให้เขียน ห้าสองศูนย์ เพิ่มลงไป ตัวที่สอง เก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้ในกระเป๋าสตางค์ในช่องที่ใส่เงินสด การกระทำง่ายๆนี้ช่วยเร่งการไหลเวียนของพลังแห่งความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ แต่ยังมีตัวเลขที่ทรงพลังที่สุดเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว ตัวเลขที่สามและทรงพลังที่สุดของความมั่งคั่งคือ แปดแปดแปด ตอนนี้คุณได้จดบันทึกตัวเลขสองตัวแรกไปแล้ว พลังงานของคุณเริ่มสอดคล้องกับความมั่งคั่งแล้ว แต่ยังมีชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของปริศนาที่ยังขาดไป ถ้าเดินทางมาถึงตรงนี้ขอแสดงความยินดี นั่นหมายความว่าคุณมุ่งมั่นจริงๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของตัวเอง แต่ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวเลขสุดท้ายนี้ เรามีคำถามให้คุณ คุณเคยสังเกตไหมว่า ทำไมบางคนถึงโชคดีเรื่องเงินมาก พวกเขาสามารถปิดบิลที่มีกำไรได้ง่ายดาย พวกเขาได้รับโอกาสทางการเงินโดยไม่คาดคิด เงินดูเหมือนจะไหลเข้าหาพวกเขาอยู่เสมอ ในขณะที่คนอื่นต้องดิ้นรนอยู่ในวังวนของหนี้และความขาดแคลน นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับโชคเลย แต่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่พวกเขาส่งออกไป และนี่คือเหตุผลที่ตัวเลขที่สามตัวนี้สำคัญมาก มันไม่เพียงแต่ดึงดูดเงิน แต่ยังสร้างสนามแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ตัวที่สามและทรงพลังที่สุดของความมั่งคั่ง แปดแปดแปด ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของเส้นทางนี้ หากคุณทำตามทุกขั้นตอนมาจนถึงตอนนี้ พลังงานทางการเงินของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ยังมีชิ้นส่วนสุดท้ายที่ขาดไป ความสุดยอดที่จะช่วยให้ความมั่งคั่งไหลเข้าหาคุณอย่างต่อเนื่องและไม่มีสิทธิ์ขวางกั้น และความลับนั้นก็คือตัวเลข แปดแปดแปด ทำไม แปดแปดแปด ถึงทรงพลังมากในศาสตร์แห่งตัวเลข เลข แปด เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เสมอ รูปร่างของมันคล้ายกับสัญลักษณ์ infinity แสดงถึงกระแสเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้ลองจินตนาการว่าเลข แปด ซ้ำกันสามครั้ง แปดแปดแปด เมื่อตัวเลขใดปรากฏซ้ำกันแบบนี้ มันจะถูกขยายออกไปอย่างมหาศาล ซึ่งหมายความว่า แปดแปดแปด ไม่เพียงแต่ดึงดูดเงิน แต่ยังช่วยให้ความมั่งคั่งไม่เคยหายไปจากชีวิตของคุณอีกต่อไป มันเป็นรหัสศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคลาภและการขยายตัวของความมั่งคั่ง ไม่น่าแปลกใจเลยว่า นักธุรกิจมหาเศรษฐีและนักลงทุนหลายคนใช้ตัวเลขนี้ในธุรกิจของพวกเขา หลายคนถึงกับเลือกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ หรือทะเบียนรถที่มี แปดแปดแปด เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันช่วยเสริมพลังของกระแสเงินและความเจริญรุ่งเรือง แต่เพื่อเปิดใช้งานพลังนี้ในชีวิตของคุณ คุณต้องใช้ตัวเลขนี้ให้ถูกต้อง วิธีเปิดใช้งานพลังของ แปดแปดแปด ตอนนี้คุณมีตัวเลข หนึ่งหกแปด และ ห้าสองศูนย์ จดบันทึกอยู่บนกระดาษของคุณ ถึงเวลาเพิ่ม แปดแปดแปด เพื่อปลดล็อกพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัด ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนตัวเลขด้วยเจตนาที่ชัดเจน ใช้กระดาษแผ่นเดียวกับที่คุณจดตัวเลขก่อนหน้า และเพิ่ม แปดแปดแปด ลงไปด้านล่าง เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำ เหล่านี้คือความชัดเจนและการเชื่อมต่อกับจักรวาล ตอนนี้คุณได้เปิดใช้งานตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามตัวแล้ว หนึ่งหกแปด เปิดช่องทางการเงินให้ไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณ ห้าสองศูนย์ การดึงดูดเงินและโอกาสที่ไม่คาดคิด แปดแปดแปด สร้างกระแสที่ไม่มีสิ้นสุดและป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์ พลังงานของคุณจะถูกโปรแกรมใหม่ เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ นี่คือก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่แท้จริง ตอนนี้ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้งสาม หนึ่งหกแปด เปิดช่องทางการไหลเข้าสู่ชีวิต ห้าสองศูนย์ การดึงดูดเงินและโอกาสที่ไม่คาดคิด แปดแปดแปด สร้างกระแสที่ไม่มีสิ้นสุดและป้องกันไม่ให้ความขาดแคลนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์ พลังงานของคุณจะถูกโปรแกรมใหม่ เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติ นี่คือก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่แท้จริง ตอนนี้คำถามสำคัญสำหรับคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะให้จักรวาลนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิต ถ้าคุณพร้อมแล้วให้พิมพ์ในความคิดเห็นตอนนี้ว่า ฉันเปิดรับความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเขียนคำนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงออก แต่มันคือการส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วสำหรับความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ลองทำดู แล้วคุณจะได้เห็นพลังงานทางการเงินของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล ขณะที่ให้หลับตาสักครู่ และจินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง นึกภาพว่าเงินกำลังไหลมาหาคุณจากทุกทิศทาง เห็นยอดเงินในบัญชีธนาคารของคุณเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม สัมผัสถึงความสงบใจ เมื่อรู้ว่าคุณมีทุกสิ่งที่ต้องการ โดยไม่มีความกังวลทางการเงิน ยิ่งความตั้งใจของคุณชัดเจนมากเท่าไหร่ พลังในการเปิดใช้งานตัวเลขก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนที่สอง วางในตำแหน่งที่เหมาะสม ตอนนี้ให้พับกระดาษแผ่นนี้อย่างระมัดระวัง แล้วใส่ไว้ในช่องเก็บเงินของกระเป๋าสตางค์ของคุณ อย่าปล่อยให้กระดาษยับหรือหลุลุ่ย อย่าใส่กระดาษร่วมกับใบเสร็จค่าใช้จ่ายที่ใบเสร็จค่าใช้จ่าย ที่ป่ายแล้วเป็นสัญลักษณ์ของเงินที่ออก บัตรธนาคารที่หมดอายุ ธนบัตรเก่าๆที่ขาดยับเยิน สิ่งที่ควรเก็บเพื่อกระตุ้นพลังแห่งความมั่งคั่ง ธนบัตรที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ บัตรธนาคารที่จำเป็น เท่ากระดาษที่มีตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามตัว การจัดระเบียบง่ายๆนี้จะช่วยสร้างพื้นที่พลังงานที่ดี และทำให้กระแสเงินไหลเข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้น ความลับสุดท้ายการแบ่งปันพลังแห่งความมั่งคั่ง พลังของความมั่งคั่งจะยิ่งทวีคูณ ดังนั้นคุณได้รับความรู้นี้แล้ว ให้ทำสิ่งนี้ เขียนในความคิดเห็นตอนนี้ว่า ฉันเปิดใช้พลังแห่งความมั่งคั่งแล้ว เมื่อคุณเขียนคำนี้ คุณกำลังประกาศต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองทำดูแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์ในชีวิตทางการเงินของคุณ สิ่งนี้จะช่วยเสริมพลังแห่งความตั้งใจของคุณในการดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้แบ่งปันข้อความนี้กับคนที่คุณต้องการให้พวกเขาประสบความสำเร็จ เพราะเพียงแค่การแบ่งปัน พลังงานแห่งความมั่งคั่งของคุณจะถูกขยายออกไป และเปิดโอกาสทางการเงินใหม่ๆ ให้ปรากฏในเส้นทางของคุณ ตอนนี้คุณรู้จักตัวเลขแห่งความมั่งคั่งทั้งสาม
หากคลิปนี้ให้พลังบวกกับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อให้ธรรมะช่วยเสริมสุขให้คุณในทุกวันนะครับ สวัสดีครับ